สุภา ช่วยเล่าเรื่อง ผู้หญิงคนนั้นให้ฟังหน่อยสิ ทำไม ชาวบ้านถึงได้กลัวเธอนัก
ผู้หญิงคนนั้นเคยอยู่ที่หมู่บ้าน เธอเป็นแม่ม่าย เขาว่ากันว่าฝึกมนต์ดำ เธอ เห็นใครมีความสุขไม่ได้ จะร่ายตาอสูรใส่ นาหนูจับได้ คาหนังคาเขาตอนเขาฝึกมนต์ดำ
จัดการเธอเลย
จัดการเธอเลย
จัดการเธอซะแล้วเข้าทุกคน
ใช่
จากนั้น ชาวบ้านก็ขับไล่เธอออกจากหมู่บ้าน
ไล่ออกไปเลยเธอเป็นแม่มด
ใช่ออกไปเลย
เธอเป็นแม่มดไล่ออกไป
ไล่เธอออกไป เธอเป็นแม่มดออกไป
ไล่ออกไปซะ
ออกไป
เธอเป็นแม่มด
จากนั้นเธอก็ออกไปอยู่ในป่านอกหมู่บ้าน เธอได้สาปพวกเราว่าเธอจะทำลายหมู่บ้าน เธอเป็นผู้อุทิศตนแรงกล้าแด่เทวีมังคลา หลังเธอตายไป เธอก็กลับมาแก้แค้น เธอจะทำลายทุกคน เธอจะฆ่าทุกคน จะไม่ปล่อยให้ทุกคนรอด เธออยู่นั่น นั่นแม่มด เทวีคุ้มครองเราด้วย
สุภา สุภา อย่ากลัวไปเลยนะ เธอไม่เป็นอันตรายหรอก เราจะหาทางออกนะ
คุณหมอคุณไม่รู้อะไรหรอก มีแต่ เทวีมังคลาที่จะช่วยเราได้
หัวหน้าครับ ผมให้คนไปตามพ่อมดแล้ว เขาจะมาถึงพรุ่งนี้ครับ
จะปล่อยให้เธอนอนถึงพรุ่งนี้อย่างนั้นเหรอ เมื่อไหร่พ่อมดถึงจะมา เราต้องพาเธอไปโรงพยาบาลทันที พวกเขาจะได้ชันสูตรศพเธอที่นั่นน่ะ มีแต่ตอนนั้นถึงจะรู้ว่าเธอตายยังไง ฉันพูดอะไรได้ไม่มากหรอกนะ
ไม่นะ จะไม่มีใครแตะต้องตัวเธอจนกว่าพ่อมดจะมาถึง อยู่ห่างจากเรื่องนี้ไว้ อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ยังไง
มีอะไร นี่
มีเรื่องที่นั่นไปดูแล้วเข้า
เกิดอะไรขึ้นกับเธอจ๊ะ บอกฉันสิ
เมื่อคืนนี้ตอนที่หนูกำลังเตรียมตัวที่จะเข้านอน
ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเธอพูดแต่เรื่องเดิมๆแล้วก็มีแผลพองเต็มไปหมดเลย
ฉันก็เพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันไม่ใช่อีสุกอีใส ไม่ใช่ไข้ทรพิษ ไม่ใช่โรคผิวหนังด้วย ถึงจะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่น่าจะแพร่เชื้อได้เร็วขนาดนี้
คุณหมอครับพ่อมดจะมาถึงเร็วๆนี้ เดี๋ยวให้เขาปราบแม่มดนั่นแล้วก็รักษาทุกคนที่นี่ด้วย
ฉันคิดว่าเราควรจะเรียกทีมแพทย์เข้ามาควบคุมโรคนะ ถ้าทีมแพทย์มาถึงที่นี่ เรื่องทั้งหมดมันก็จะเปลี่ยนไป มันจะง่ายต่อการควบคุมโรค แต่ว่าตอนเนี้ย ขอให้ทุกคนใจเย็นไว้ก่อน หัวหน้าคะ เรียกหมอในเมืองมาดูเถอะค่ะ ขอร้องล่ะ ได้โปรด
ไม่มีทางอ่ะหมอคนไหนก็จับตัวเธอไม่ได้พวกเขาช่วยเธอไม่ได้หรอก มีแต่พ่อมดเท่านั้นที่จะช่วยได้ ถ้าล้างคำสาปให้แล้วเดี๋ยวเธอก็จะหายเป็นปกติเองแล้วนะ
ช่วยเข้าใจสถานการณ์ด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นโรคร้ายแรงมากก็ได้นะ
คุณหมอครับ นี่เป็นเรื่องของเรา ขอให้เราจัดการเองเถอะอยู่ห่างๆทุกคนจะได้สบายใจ
ฉันดูพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองไปพาหมอมาดูคนป่วยที่นี่ หลายชีวิตกำลังเสี่ยงที่จะเป็นโรคนะ
เราต้องไปแน่ครับคุณหมอ ถ้าเรายังมีชีวิตรอดอยู่ถึงพรุ่งนี้
ผู้คนในยุคโบราณจะเรียกโรคที่รักษาไม่หายว่าเป็นโรคพิโรธของเทวี ดูที่สถานการณ์ปัจจุบัน ฉันเองเริ่มจะเชื่อแล้วล่ะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเทวีจริง
ทุกคนหลับตาแล้วท่องมนต์ตามฉัน คุณหมอ ทำตามคำแนะนำฉันเถอะหลับตาแล้วท่องมนต์ตามฉันไหว้เทวีมังคลา
ฮะดูนั่นแม่มด
โอ้แม่มด
ฮะแม่มด
แม่มดนี่
โอ้
แม่มด
ตายแล้ว
ทุกคน
แม่มดเร็ว
แม่มด
หนีแล้วแม่มด
เร็วเข้าไปแล้วไป
ไปเร็วเร็วเร็ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
แม่มดมาแล้ว
แม่มด
ไป
ไปเร็ว
เร็ว
เร็วหนี
หนีแม่มด
แม่มดหนีแล้ว
เร็ว
แล้ว
ทุกคน
หนีแล้วไปแล้ว
แม่มดอ่ะ
ทุกคนไปไหนหมดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ หมายความว่า หมายความว่า สิ่งที่เด็กสาวคนนั้นพูดเป็นความจริงเหรอ
มาดูสิครับ ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอดูสิ
โอ้ โอ้ พาเธอมากับเราด้วย เธอจะต้องอยู่ในพิธีของเรา
เรากำลังจะไปไหน ฉันไม่อยากทำพิธีพวกนั้นนะ ฉันอยากกินยารักษาโรค พาหมอในเมืองมารักษาให้ฉันทีได้โปรดเถอะ ฉันดู คุณเข้าใจใช่ไหมช่วยบอกพวกเขาให้ทีฉันดูฉันขอร้อง ฉันดู
ครับ
นี่มันอะไรเนี่ย
คุณหมอ ตอนนี้กรุณาเชื่อผมเถอะนะครับ ให้พ่อมดทำพิธีของเขาเถอะ ถ้าเขารักษาคุณไม่ได้ผมจะพาคุณเข้าเมืองอดทนหน่อยนะครับให้คนพวกนี้ทำตามวิธีของเขานะครับคุณหมอ คุณต้องเชื่อผมนะ
พวกเจ้าทำอะไรลงไปนะไอ้พวกโง่ทั้งหลายผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้ที่ตนแด่เทวีมังคลา พวกเจ้าคิดว่านางเป็นแม่มดและย่ำยีนางผู้หญิงคนนั้นต้องสังเวยชีวิตตัวเองและสาปแช่งชาวบ้านไง หมู่บ้านนี้ที่จะถูกตีตรา ว่าเป็นแม่มด จะต้องถูกทำลาย ทำลายจนพินาศไม่มีเหลือ
ฉันขอสาปแช่งแก พวกแกต้องพินาศ
คำสาปนั้นก็จะเป็นจริงแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ พวกเจ้าจะต้องถูกลงโทษ ลงโทษในสิ่งที่พวกเจ้าได้กระทำเอาไว้
ไม่ใช่นะท่าน เธอเป็นแม่มดจริงๆแล้วผมก็ยังเคยเห็นเธอฝึกมนต์ดำนะ
หากเรียกผู้อุทิศตนของข้าว่าแม่มด เจ้าก็กำลังกล่าวหาว่าข้าเป็นแม่มดด้วย
พระเจ้าเทวีมังคลาเข้าทรงร่างเขาแล้ว เทวีมังคลา
จงเจร
จงเจริญ
ิญ
หากหมิ่นผู้อุทิศตนของข้า ก็เท่ากับหมิ่นตัวข้าด้วย หัวหน้าเผ่า ข้าพยายามส่งสัญญาณให้เจ้า และเผยความจริงผ่านเมียของเจ้า แต่เจ้ากลับไม่ฟัง เจ้าพยายามชักนำผู้อุทิศตนของข้าไปในทางที่ผิด เป็นการหมิ่นแก่ผู้อุทิศตนของข้า นั่นเท่ากับเป็นการหมิ่นตัวข้าด้วย
มันเป็นความผิดของฉันเอง ผู้หญิงคนนี้ เคยอยู่ในหมู่บ้าน เธอเป็นม่ายตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นผู้อุทิศตนแด่เทวีมังคลา ฉันพยายามใกล้ชิดเธอในคืนวันนั้น แต่ว่าเธอขัดขืน ไม่เคยยอมรับ
ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ออกไป
เพื่อแก้แค้นที่โดนหยาม ฉันก็เลยแพร่ข่าวลือไปทั่วหมู่บ้าน ว่าเธอเป็นแม่มด แล้วพวกชาวบ้าน ก็เลยขับไล่เธอออกจากหมู่บ้าน ฉันบอกสุภาไม่ให้เปิดเผยความจริง เธอกลัวฉันมาก ก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย มันไม่ใช่ความผิดของสุภา ถ้าจะโทษก็ต้องโทษฉัน
เทวีมังคลา ชาวบ้านเหล่านี้ได้กระทำผิดได้โปรดให้อภัยพวกเขาด้วยเถอะ เจ้าล่วงเกินผู้อุทิศตนของข้าเพราะฉะนั้น เจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ เจ้าไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่อีกแล้ว เจ้าสมควรตายเจ้าสมควรตายเจ้าสมควรตาย เทวีมังคลาทำไมจึงลงโทษทั้งหมู่บ้านเพราะคนเพียงคนเดียวเหรอ ก็เพราะ ชาวบ้านปฏิบัติไม่ดีต่อผู้อุทิศตนของข้า ดังนั้น พวกเขาจำต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรง
เทวีมังคลา จะลงโทษผมยังไงก็ได้ เอาชีวิตผมไปก็ได้ ผมได้กระทำบาปลงไป แต่ว่าไว้ชีวิตพวกชาวบ้านเหล่านี้ด้วยเถอะ พวกเขาได้รับการลงโทษแล้ว พวกชาวบ้านพวกนี้ถูกหลอก เทวีมังคลาได้โปรดอภัยให้พวกเขาด้วยเถิด
พวกเราเสียใจกับเรื่องนี้ครับ
จากนี้ไปเราจะไม่เชื่อข่าวลืออีกอภัยให้พวกเราเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเถอะ
ท่านเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด พวกเจ้าพยายามลูเกียรติผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้พวกเจ้าต้องคืนเกียรติให้กับนาง จงสร้างรูปปั้นที่ระลึกในนามของนางที่หมู่บ้าน
เทวีมังคลา
จงเจริญ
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 7 วันต่อมา เอาเทวรูปขึ้น แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้ เพราะตอนนี้ไม่มีใคร จะแตะต้องเทวรูปนี้ได้เลย ถ้าคืนมีใครมาแตะต้อง เทวรูปจะไม่บริสุทธิ์ คุณหมอครับ คุณ ไม่ใช่คนของหมู่บ้านนี้ ดังนั้นคุณเท่านั้น ที่จะเป็นคนยกเทวรูปได้ ฉันดู เธอไปนำตัวหมอมา เราจะผ่านป่าเข้าไปในเมือง
แต่ว่าท่านหัวหน้า คุณหมอยังอ่อนล้าอยู่เลย แล้วแบบนี้ เธอจะแบกเทวรูปนี่เข้าป่าด้วยได้ยังไงกันน่ะ
ในฐานะที่เป็นหมอ เป็นหน้าที่ของฉัน ที่จะ รักษาชาวบ้านให้หายจากโรคนี้ ไม่ว่าจะ ต้องรักษาด้วยยา หรือว่าด้วยบทสวด ไปกันเถอะ ฉันจะไปกับคุณ เทวี มังคลา จงเจริญ
มังคลาจงเจริญ
เทวีมังคลาจงเจริญ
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 เทวีมังคลาจงเจริญอย่าหยุดเดินนะ เดินทางต่อไปเรื่อยๆเทวีมังคลาจงเจริญ
เทวีมังคลาจงเจริญ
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 เทวีมังคลา
ไม่ต้องกลัวเดินต่อไป เทวีมังคลาจงเจริญ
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 เทวีมังคลาจงเจริ
เท วีมังคลาจงเจริญ
ญ
เทวีมังคลา โปรดอภัยด้วย เราทำความผิดอันใหญ่หลวง ช่วยปลดปล่อยหมู่บ้านจากคำสาปด้วยเถิด ข้าสำนึกในบาปที่ได้ก่อแล้ว
เทวีมังคลาจงเจริญ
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 เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันนึกถึงเหตุการณ์นั้น ก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้ ทุกวันนี้มีชุมชนล้าหลังอยู่มากทีเดียว ที่ต้องการการศึกษา ไม่ต้องสงสัยรัฐบาลของเราทำงานหนักในเรื่องนี้มีหลายองค์กรที่กำลังให้ความรู้พวกเขาอยู่ แต่ฉันคิดว่า มีเพียงการศึกษาที่จะแก้เรื่องความเชื่องมงายได้
วินูซันเดอร์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติกล่าวว่ามันขึ้นอยู่กับศรัทธาของคุณว่าจะเชื่อเรื่องการเข้าทรงไหมปรากฏการณ์นี้หากย้อนกลับไปหลายศตวรรษแม้แต่คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ก็เขียนเอาไว้ว่า ไม่ใช่เพียงแค่ชุมชนเผ่าต่างๆที่เชื่อในปรากฏการณ์นี้ แม้แต่ผู้มีการศึกษาตามเมืองใหญ่ๆก็เชื่อ เป็นเรื่องน่าเสียดายที่แม้ทุกวันนี้มีพื้นที่ต่างๆที่โรคทางจิตเข้าขั้นรุนแรง ถูกเข้าใจผิดว่าพวกเขาถูกผีสิงหรือไม่ก็เป็นแม่มดเช่นที่คุณได้ชมแล้วในตอนนี้ซึ่งอ้างอิงจากเรื่องจริง หญิงบริสุทธิ์คนหนึ่งต้องเสียชีวิตถูกคนตีตรา ว่าเป็นแม่มดโดยที่ไม่รู้ความจริง บางคนหรือคนอื่นต่างมีความสนใจพื้นฐานหรือแรงจูงใจซ่อนเร้นในเรื่องดังกล่าวเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นเพราะงั้นพวกเขาจึงจำเป็นต้องหยุดศรัทธาที่มืดบอดและความเชื่อทางไสยศาสตร์โดยใช้ความเชื่อของตัวเองเป็นตัวตั้ง และพร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางทางขวางความเชื่อมั่นของพวกเขาลงไปนั่นเอง